สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับ คลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับ ก็จะเป็นลาวกาชาดนะครับ ดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนวันที่ 7 นะครับ ตุลาคม 2567 นะครับพี่ๆเนาะก็ นะครับท่านใดที่อกหักจากลาวพัฒนานะครับ ก็มาลุ้นแนวทางในรอบดึกก็แล้วกันนะครับพี่ๆเนาะหวยลาวพัฒนารู้สึกว่า 2 งวดแล้วนะครับพี่ๆเนาะมาเลข เขาเรียกว่ามาเลขแบบ ประหยัดตัวเลขนะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะก็นะครับงวดล่าสุดนี้ก็มาแค่เลขตารางอีกแล้วนะครับสำหรับลาวพัฒนาเนาะ ก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับพี่ๆส่วนแนวทางของเราในรอบดึกลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP ดาวโจนส์ปกตินะครับ ฝากคำเตือนนะครับ แนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับ เมื่อคืนนี้ของเราเนี่ยมาแค่ในเลขเด่นลาวกาชาดนะครับ รอบเดียวเนาะเมื่อคืนนี้ ผมเน้น 85 นะครับเนาะเข้ามา 86 นะครับ ก็ดาวโจนส์ VIP กับดาวโจนส์สตาร์นั้นหลุดนะครับเมื่อคืนนี้ ลาวกาชาดนะครับ คืนนี้ผมให้ไปที่เลข 0 กับเลข 6 นะครับพี่ๆสายรูดนะครับให้ไปที่เลข 6 61 นะครับผม 61 64 61 64 69 นะครับ 04 06 09 3 ตัวให้ไปที่ 061 นะครับ ส่วนดาวโจนส์นะครับ VIP คืนนี้ ดาวโจนส์ VIP ผมให้ไปที่เลข 3 กับเลข 9 นะครับ สายรูด ให้ไปที่เลข 9 91 92 96 31 32 36 3 ตัว 392 นะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับพี่ๆคืนนี้เนาะนะครับ หลังจากหยุดมา 2 วัน ดาวโจนส์คืนนี้ผมให้เลข 4 กับ เลข 5 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 4 41 43 49 51 53 59นะครับ3ตัวให้ไปที่5 4 1นะครับผม อยากจะบอกพี่ๆสมาชิกว่านะครับดาวโจนส์นะครับปกตินะครับในคืนนี้เนี่ย ใน เขาเรียกว่าส่วนตัวนะครับชอบเลข4นะครับพี่ๆเนาะ4เด่นมากๆด้วยนะครับในสูตรเนาะก็ขอให้มาก็แล้วกันนะครับสำหรับหุ้นดาวโจนส์คืนนี้นะครับชอบ4นะครับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับก็ตามได้นะครับพี่ๆเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ